การทำธุรกรรมผ่าน Internet Banking การโอนเงินระหว่างบัญชี สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ 1. เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ 2. เข้าสู่ระบบงานด้วยรหัสผู้ใช้และรหัสผ่าน 3. เลือกทำรายการโอนเงิน 4. เลือกบัญชีผู้รับโอน 5. กรอกข้อมูลในการแจ้งเตือนผู้รับโอน 6. เลือกวันที่ต้องการโอน 7. ใส่จำนวนเงิน 8. ใส่หมายเลข OTP เพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ต 9. รับข้อความการแจ้งเตือนการโอนเงิน